เนี่ยหมูโดนกระทืบกระทืบเนี่ย
<laughs> เตะกูไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวได้แล้ว
ไหนอะ
รับไปรับนกไปรับไอ้นกไปรับไอ้นกนกมา
เฮ้ยอะไรอะ
วัด
นกอยู่เนี่ย อยู่วะเนี่ย
ตัวอะไรอะ
นกเนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนวะกูยังไม่เห็นพวกมึงเลยอ๋อนี่ไง
เฮ้ยนกเป็น Maxwell อ่ะ กูอยู่นี่มาเร็ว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 เหี้ยนกนกไล่จิกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยมันจิกไก่ไอ้นก
<laughs> ลูกตาจิกไก่
ไอ้ที่มีแกะสายฟ้าด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะผึ้งเหรอ
แม่ง
เฮ้ยที่มีแกะสายฟ้าด้วยเหรอ
มีมีมีความหมด
ยิดแม่เนี่ยมึงดูนี่ดิแกะสายฟ้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นะคูณแคทคูณ
แคทคูน
อะไรอะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ว่ะเออตรงนี้เงียบแล้ว
เห็ด
เฮ้ยมึงช่วยด้วยมันจะขาด
<laughs> หมูไล่ต่อย
มันเป็นแมงมุมไม่ใช่มันไม่ใช่แมงมุมเฮ้ยกูอยู่นี่นะ
<laughs> อ๋อ มันไล่ต่อยเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้ปอนเพื่อนมึงจะฆ่ากู
แบบเจอหน้าไล่ต่อย
เป็น เอาแต่นะเหี้ยเดี๋ยวแตกได้นะ
เฮ้ยไอเชี่ยผึ้งจะต่อยกู
กูรู้ว่ามันแตกได้แต่ว่าไอ้นี่อยู่
กูเริ่มเปิดไมค์เยอะ
<laughs> มันคราฟของไงอะ
เดี๋ยวนี้หาของดิคุยไอ้ที่หินไม่มีเลยอะไม่มี
ทำไงอะ
นี่ไงฟินนี่ไงมึงฟินเนี่ย
กูยังเล่นไม่เป็นเลยสัส
เอ้าอะไรที่เล่นกับกูไปจะสามสี่ part นั่นน่ะ
กูลืมไปหมดแล้ว
ลืมไปหมดแล้ว
ไว้เยอะ
ไอ้ปอนนี่เหี้ยนี่ขอปิ้นขอปิ้นหน่อย
ไอตัวนี้ทำอะไรได้วะ
ปิ้นไหม
ฟินหมดฟินหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาเย็ดแม่เฮ้ยมึงโยนพี่ไอ้กูได้เอาพี่ไอ้กูก่อนเอาเอาพี่ไอ้กูก่อน
นี่เดี๋ยว
เอ้ย
อุ้ยกูจะตายนี่แหละ
ไอ้นนท์เป็นสเกลเหรอ เฮ้ย ลูกตาเดินได้
เอ้า
เออเนี่ยเตะมาแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ติดไหม
ปืนแล้ว
เออกูจะบอก
เฮ้ย เชี่ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตอนคืนแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
นี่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 ว่าในมินิแมปไอ้มาร์คหายน็อต
ไม่มา
เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
อุ้ย นกนก
ไปเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยเชี่ยผึ้ง
เฮ้ยมืดแล้วไอ้เหี้ย
ผึ้งเต็มเลย
เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านหมูเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ปอนออกไปก่อนปอนเหี้ยเฮ้ยนี่ไง ไปก่อนออกไปก่อน
ไปไหนไปไหน
อยู่ไหนวะ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปที่ไปที่วาร์ปกัน
โอ้โห
อย่าไปวัดเร็วกูตายกูตาย
มันเล่นยังไงช่วยบอกกูที
เอ้า ก็สร้างของไปก็ไปตีมอนเหมือนไมน์คราฟไงที่กูบอกตอนนั้นเฮ้ยใครก็ได้สร้างแป๊บ
เอาไอ้เหี้ยใครตายวะเนี่ย
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
แป๊บนึง
สร้างเลยสร้าง เฮ้ยสร้างนี้แหละสร้างนี้แหละ
อร่อยวะ
ทำไงอ่ะ
โอ้ย
หาไม้เหรอ
เออหาไม้หาฟินก่อนหาฟินไง ที่มึงแค่มึงไม่เล่นประมาณกับสองเดือนได้มึงลืมไปแล้วนะ
ไอ้ part นั้นกูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> มาถึงก็โดนไอ้นั่นไล่อย่างเดียวไหม
โดนหมาอะไรอ่ะ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยเกิดตายเกิดตายเกิดตาย เล่นเล่นอยู่ไม่เป็นสัมภเวสี
กูยังทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย
แต่กูหายกรูดไอ้
หาฟินจากไหนอ่ะ เฮ้ยเชี่ยพึ่งออกไปแล้ว
ตึงแสบ
กูบอกเลยว่าอยู่ไกลๆ อยู่ไม่ได้แล้วกูพูดจริง
เอาหายไปกันหมดวะ
กูไม่รู้หาอะไรกูเก็บ
เอาพี่อะไรเนี่ย
ฟางก่อนแล้วกัน เก็บต้นหญ้าเอา
ใครวิ่งกับอยู่กูน่ะ
<laughs>
เฮ้ยทำชีวิตให้ปกติ
อะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอ
อืมอร่อยอ่ะ ว้าว
ไอ้กระทิงนี่มันไม่ขวิดเราใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เยอะ
มันจะมีตัวหนึ่งอะที่ที่มันตกมาไหนนบสูตรมันแดงๆอ่ะนั่นแหละมันจะมันจะโมโหเว้ยมันจะร้องไห้ควิด
เออ
ไอ้ปอนไอ้ปอน
อืม
บ้านเราอยู่ตรงไหนนะ
แมงมุม
บ้านหมูเนี่ยปลอดภัยแล้วแต่มึงฆ่าหมูทิ้งอ่ะ
ทำไม
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปบ้านหมูกูไปบ้านหมู
แมงมุมมันน่ารักจังวะ
เอาอะไรก่อนกองไฟก่อนหรืออะไรก่อน
หน้ากองไฟเลย
อ่ะ
นายเก็บไว้นะไม่สำรองกันไอฮันไอฮันไอฮันทัสทัสสโตน แค่แค่สร้างให้เป็นเวอร์ชันเหล็กถ้าสร้างเวอร์ชันเหล็กก็โอ้โห
อำนาจเป็น
นี่เลยเพื่อน
ใครมีฟินบ้างวะ
จะฆ่ากูแล้วมึงเห็นไหม
มีมีล็อก
ไม่แค่ได้สับสับหมูให้กันดิ ตีหมูดิ
อำนาจเป็น
รอให้มันตาย
เฮ้ย มีเนื้ออยู่อ่ะ
เออโอเคมันไม่เกิดแล้ว
เอาเนื้อป่ะ
นั่นแหละเฮ้ยมึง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 ต้องกินเนื้อเนื้อกระสุกๆนะเว้ยอย่ากินเนื้อดิบนะเว้ยไม่งั้นไอ้นั่นฆ่าสี่รถรัวๆเลยเปิด
อะไรเนี่ย ดรอปให้น่ะเอาเลย
เฮ้ย เอาไอ้นี่ได้ปะวะรอรอกระทิงมาได้ปะวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รอกระทิงได้ปะ เฮ้ย ไฟป่า
เฮ้ยเชี่ยกูตั้งไอ้เชี่ยนี่
เฮ้ย
ชิบหายแล้วปอน
คืออะไรอ่ะ
กูตั้งไอ้นี่ใกล้ไปว่ะกูตั้งเครื่องเอาไอ้นั่นน่ะใกล้ไฟไปว่ะ เชี่ยเดี๋ยวให้จะติดไฟแล้วน่ะ
เปิดกล่องได้รัวๆเลย
ก็รอดิก็รอให้มัน ไปให้ไฟมันอะอย่าเพิ่งใส่ไฟไฟมันก็ดับ
ได้อีกแล้ว
โอ้โหทำไมเฮียอะไรนะของกูหามายัดแม่
มันมันก็จะกลายเป็น
เฮ้ยแล้วใครเผาป่า
มี part สามอะดิ
ไม่ถุงมือว่ะ
part สองหรือ part สามไอ้เหี้ยไฟไหม้
โก้
เฮ้ยใครเผาป่าวะเนี่ย
อะไร
จะเผานะฝนตกเลย
มันมีคนเผาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูอะ
ไม่ใช่กูอ่ะบอกเลย
<laughs> พูดพร้อมกันเลย
ลบ ทู
โอ้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเดิน
ดินแดน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน มันจะมันเราสามารถเกิดตายได้เรื่อยไม่เป็น Dark Souls เลยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยไฟติดอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เอลเบิร์ด เอลเบิร์ดว่ะ เอลเบิร์ดมันมาแล้ว
ไฟผิด
เบิร์ดอะไรวะ ลงนรกเหรอ อ๋อไอ้ตัวใหญ่อะเหรอ
อืม
มันสองขา
เฮ้ยมึงหาฟินจากไหนกันวะ
นั่นแหละดิกูปักหมอไว้เนี่ยเนี่ยมึงขุดมาตรงเนี้ยไอ้ไอ้อันนี้มันหินนี่หว่ามึงมึงมึงใครมี pickaxe ขุดไอ้น็อตขุดดิ
ฮะ
ไปนึงเจอกันที่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
กูมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกอย่างแล้วมึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาไปให้
ต้นไม้หินเหรอ
เร็ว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 ถ้ามึง
รอรอกูแป๊บนึง
มีต้นไม้หินด้วยเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวนะกูจะออกไปหานั่นแป๊บนึง
ไอ้ปอนอยู่กูเนี่ย มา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 แล้วใครเผาป่าไว้สัตว์
ทอง
หาแล้วอีฟินแม่ตรงมึงอะ
มี แป๊บนึง
เกาะไม้
ว่าฟินหายาไปนะมึงขุด
เอ้ยไม่ใช่ เกาะฟาง
ขุดนี้ไปใครใครใครมีแก้ครับ
โอ้ย
ชาโดนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูไม่เคยเล่น Maxwell ไอ้ Maxwell แม่งตัวร้ายเหี้ย
อ๋อนี่ตัวร้ายเหรอวะ
ตัวร้ายหลัก มันให้มันแอบให้เราสร้างไอ้เครื่องไอ้เครื่องเข้ามาโลก
คือ แมงมุม <laughs> เอ้ย
บอกเลยนะ
มันจะเขมือบกูแล้ว
ตรงนี้เลย
เออนี่แหละจะได้
ทำไงดีทำไงดี
นี่ไงไม่เป็นไรเอาไปเกลกูจัดการเอง
ต่อยต่อย
ไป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 
<laughs>
เรารอรอไอ้มัน
หาฟินจากไหนมันไม่มีคนบอกกูเลย
ไว้มัน ตาย ก็นั่นแหละกูยังหากูยังหาไม่เจอเลยเนี่ยฟินเนี่ย
เฮ้ยฟิตกูมีนี่นี่นี่เอาไปแบ่งกัน
ไม่ต้องไปเอาเยอะๆไว้น็อตเราต้องหาเยอะๆเลยเว้ย
นี่เอาไปแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันนี่นี่กูมี ขอเอาไปแบ่งกันก่อนนี้ เออเก็บแบ่งกันก่อน
เฮ้ยถ้าเกิดมึงเลือดน้อยๆมึงไม่ต้องพยายามฮิวเลยนะมึงเกิดที่กองไฟเลยแต่อย่าตีขอบ
คือช่วงแรกมึงหาจากไงหาจากไหน
ปกติอ่ะมันมันก็จะมันจะ drop ตาม map เลยเว้ยจริงๆอันนี้กูปรับให้ทุกอย่างมันชิบหายไปหมดเลยเว้ยจริงของก็เลยหาไม่เจอทีนะ
<laughs>
เฮ้ยเนื้อเน่าเนื้อเน่ากินได้ ไม่แดกเนื้อเน่า
แมงมุม แมงมุมกินเนื้อแมงมุม
ยอมละ แต่ถ้าคนกินอ่ะค่า
<laughs>
ค่าอยู่
กูว่าไปเดินหาด้วย
ดูนั่นแหละ
ผจญภัย
ไปเช็คกระเป๋าเต็มเย็ดลูก
เฮ้ยนี่มันโลกอยู่ที่นี่เลยเฮ้ยระวังด้วย
อำนาจที่หนู
เฮ้ย เหมือนมีไข่ไดโนเสาร์เลยอะ
เฮ้ยชาโคเต็มป่าเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย นึกว่าตามกูเชี่ย เฮ้ยทำอะไรเอามานี่
ไปหาฟิตอ่ะ
นี่ไงฟิน
เฮ้ยนี่ไง
มีหน่อย
นี่ก้อนหินน่ะ
แต่ละอย่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงฟินเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงฟินเต็มเลยนกนี่ไงนี่ไง
โอ้
เออว่าจะเจอเฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงหมาวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ชิบหายแล้วเฮ้ยถ้าหมามานี่มันมันจะกลายเป็นแบบนั้นเลยนะ
ก็คือมีทุกวันน่ะ
<laughs> เฮ้ย อันนี้ได้แครอทมา
อำนาจที่หนู
เฮ้ยนี่ไงฟิน
เออเฮ้ยก่อนก่อนเริ่มปลอดภัยแล้ว
พอครับยังวะ
พบกับผม อ่ะสมการ
อ๋อ
นบเอาเลย
ฟินอันหนึ่ง
เอากระเป๋าครับไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs>
โอ้ปิ้นเห็นไหม
เฮ้ยเชี่ย ผึ้งเต็มเลย อะไรวะเนี่ย วินอะไรอ่ะ เว็บ
เฮ้ยแฮปปี้เบิร์ด
เว็บ อู้ พึ่งต่อย พึ่งต่อยกระทิง
เฮ้ยนกแม่งเต็มเลยเว้ยมึงไอ้เหี้ยไอ้ Flappy Bird อ่ะ
ฮะ
เออ Angry Bird แม่งเต็มเลยเว้ยต่อยเต็ม
แองกี้เบิร์ด
มาสำรวจโคตรไกลเลยเว้ยเฮ้ยมันมันมีป่าต้นสนด้วยเว้ยจริงมาอยู่ได้นะเว้ยจริง
<laughs> เหล็กใน
เฮ้ยตรงเฮ้ยตรงนี้มันน่าอยู่มาเลยแต่ว่าข้อเสียคือนกมันเยอะมากอะ
เชี่ย
เฮ้ยเหี้ยใครล่อนกมาวะ
ผึ้งเต็มเลย
ต่อยเยอะมากเลยเว้ยน็อต เยอะมากง่าย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮลเบิร์ดว่ะ
แม็ก
เฮ้ย
เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยข่าว ตะยู
เฮ้ยได้กิ่งไม้แล้วอ่ะ
อำนาจที่หน
เฮ้ยูไข่แดกดิเหี้ยแดกมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแมวจะเลี้ยง
เป็นไรอ่ะทำไมหัวใจกูลดลงอ่ะ
อะ
อ้าว
กูจะตาย
<laughs> ไม่เกี่ยวกูนะไปได้อะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูว่าไม่ใช่แน่เลยน็อตเนี่ย แม่งคือ โลกกูเม่ดีๆแล้วจริงๆหนังกันที่ผ่านก่อนเลย Monster Hunter World
เฮ้ย หัวใจกูลดรัวๆเลย
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้วน่ากลัว
ใช่ทางเดิมป่าวะเนี่ย
เฮ้ย พึ่งบานเลย
อยู่ไหนวะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เฮ้ย อู้ <laughs> ตายเลย ทำไมกูตายอ่ะ
คุณโดน
เกิดไม่ได้เกินกองไฟเลย
หิวหิวหิวน้องจะหา
อ่ะ เออตอนเช้าเปล่ายายุยายาหิวยา
มานี่มานี่มานี่ใครวะเนี่ยตามมาตามมา
กู
ใครไม่เป็นวิญญาณวะเนี่ย
กูเองแหละ
มึงกด spacebar ตรงนี้เลยเนี่ยมาตรงกูแล้วกด spacebar เลย ไป ตรงกองไฟดิเออเออ
อย่างนี้นี่เอง
มันเก็บไว้
ฟ้ามันแก้ได้นะแต่มึง ไปใช้ตะกอนไฟแก้ค่า สมองอะ
อันนี้มัน
แต่มึงต้องปรุงให้สุกก่อน
เฮ้ยกูทิ้งฟีไว้ตรงเนี้ยใครเก็บยังวะ
มีไหนวะยัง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 
เอ็กซามิน
กู
ไอ้กูทิ้งแล้วอ่ะ
แล้วแล้ว
เก็บไอ้น็อตเอาเนี่ยเดี๋ยวไปแจก
เอาไปไปเดี๋ยวกูวางไว้ให้
ตาย
เอา
เฮ้ยค่าสติกูเหลือหมดเนี่ย
เดี๋ยวปีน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 
เอาขนกาไป ขนกาดำ
เอานี่ไปกูให้
มาเถอะมาฉัน
เรามีทานเลยว่ะ
กลางคืนก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ย เราวิธานเราวิธาน
เฮ้ย เฮ้ย
รถเราวิธาน
อันตรายว่ะ
รถเราวิธาน
เอาเนื้อมา ไม่ ละคูณมันเอาเนื้อไป
เล่าตั้งแต่ตอนคืนตอน
ไม่ต้อง
เอาเนื้อมา
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาแล้วไปขุดหินกัน
เฮ้ย กูเริ่มเห็นภาพหลอนแล้วว่ะ
มา
เฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้
อุ้ยอุ้ย
ครับ
อุ้ย เพิ่งต่อย อุ้ย <laughs>
ไอ้น้อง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 วิ่งวิ่งมาหานี่กูวิ่งมาหาเกียวกู มาแล้วมาแล้วเออ
อ๋อ อาบิเกล
เออ เออเอาเอามันลุก
ต่อย ต่อย อาบิเกลต่อย
เออเออ
เออสวย
ไอ้น้องเอานี่ไปใช้นี่น้อง
อะไร อะไรอะ
ไปสติสตังค์กูไปหมดแล้ว
ไฟ
อ๋อ กูนึกว่าไอ้นี่ <laughs> ซิก้า
กาอะไรกา เฮ้ยเป็นขั้นเลือดออกไอ้เหี้ยกูจะตาย เป็นไข้เลือดออก
ให้เลือดออก
แม่งกัดตัวเดียวเป็นไข้เลือดออกเลย
เฮ้ย
หน้าปอด
เหล็ก
อู้
โง่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต้องการฟินแล้วก็แท่งไม้
เฮ้ยยุงมันปะทะกับผึ้งไม่ได้เหรอวะ
ไม้เหรอ
ถ้ามันต่อยกันอะ
เฮ้ย แมงมุมกัดผึ้ง
ไม่ได้ยินเสียงหมาป่ะใครได้ยินเสียงหมาป่ะนบนบได้ยินป่ะ มัน
แล้ว
หมาหมาตัวเล็กของไอ้นี่เปล่า
มันก็ไม่ใช่หมาเพราะวิญญาณเนี่ย เป็นครับ เขียนเลยคิดเอง
โอ้ไม้เต็มเลย
อาบิเกล
หมาอาเบียล
โอพียังวะ
อาบิเกลกูอะ อาบิเกลกูเถื่อนไอ้สัตว์มาดิ
อาบิเกล
หนวดกูไร้ค่า
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเออหมด
หาฟินไม่เจอสักที เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ ตายแน่ๆโอ้ไม่
ไม่เห็นเลยก็คือ
มืดตื้อมืดตื้อโอ
ไม้ ไฟ ไฟ้ไว้
นิ่งเลย
มานิดเดียว
สะพานทางไหนวะเนี่ย
อ่า
เชี่ยหลุมศพเต็มเลย
เฮ้ยเชี่ย
ไม่ได้ทำ pickaxe สักที
เฮ้ยของเต็มตัวเลยแม่งเฮ้ยผีดีว่ะผีแม่งลอยน้ำได้
มีอะไรอ่ะ
โดนศัตรู
เฮ้ย กูได้ยินเสียงหมาว่ะ
เฮ้ยใครผิดเปล่าเดี๋ยวเป็นเต็มเลยขุดมา
มึงก็เอาไปทำให้สุกก่อนนะมันถึงจะเพิ่มค่าในนั้นได้
เหล็กในเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ทำของได้อยู่
เฮ้ยเชี่ย
ไม้
เอาซีดไป
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
มึงเห็นเนี่ย
<laughs>
มึงไม่เราต้องทำลายรังทำลายรังเยี่ยมอันตรายมาก มึงระวังนะวันที่เท่าไหร่อะสิบสามสิบเที่ยวไหร่อะ ไอ้นั่นที่สิบเจ็ดป่ะหรือวันที่เจ็ดอะ มันมาเต็มเลยเว้ย
ทำไม
มา
หมามาไง น้ำไม่โดนไอ้เหี้ย
เป็นไปได้ไง
เฮ้ยลามันเอาหน้าตีกับพึ่งเหรอวะ
เฮ้ยถ้ากูไปหยิบไข่มันจะเป็นยังไงวะ
ละมากไม่เหรอเต้ มันเรียกขาเป็นละมาก
เฮ้ยเชี่ย ตกใจหมด
เดินตัดไม้มาน่ะเดี๋ยวกูออกมาน่ะ
วูดเหรอ
อย่ามายุ่งกับก
เฮ้ยผมเลี้ยงได้แล้ว
ู
ตัดมาเยอะเยอะน้อยแม่งเผาไอ้กูไอ้กูแม่งออกมาพวก
เฮ้ย ไม่
ครับครับ
วูด เฮ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยแต่คุณเลี้ยงได้ปะวะ
เฮ้ย ได้ฟินแล้วว่ะ
ไม่ใช่แคทคูนเต้แคทคูน แคทคูนดูชื่อดิแคทคูนเห็นไหม
สั่งเลย
เฮ้ยของผมมัน
นี่
ชื่อแอทแทกอะไร
ไม่ไม่ไม่อย่าเอาขวานขึ้นดิเอาชื่อเอาเอาหน้าชี้ดิมันแคท
เอาขวานด้วย
แคทคูน
สวย
โดเรมอนโดเรมอน
เอาไว้ก่อน
โอ้ป่า
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
ไปหมดแล้ว
ตัดหน้าน่ะ
อืม เบอร์รี่
ไว้ตั้งอย่าไปมุมมันไม่เอาไว้ปั๊ม
มันปลดล็อกยังไงวะ พั่วปลดล็อกพั่ว
มาอยู่ใกล้ๆเคมีไงอยู่ใกล้ๆเคมี
จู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 
สมองร้อยสี่เจ็ดเลยทีเดียว
เฮ้ยมึงทำยังไงวะ
เฮ้ย
กินเห็ดเอาเห็ดไปคลุกไง
เย้ย
เอาไป
แค่นี้เหรอ
ไปหาขุดเอาอะ
กินแล้ว
ตกใจ เฮ้ยเชี่ยรังผึ้งเหี่ยวอ่ะ
เนี่ยปอน กินมัดรวมก็ได้เนี่ยแต่กูขุดมาไม่ได้วะไม่มีที่ขุด
อยากไปเก็บฟินนะ
อ๋อไม่ที่ขุดเดี๋ยวมันมันมันจะได้เยอะเหรอ
มันได้สองอันเอาไปปรุงอ่ะมึงมีกิ่งไม้ปะล่ะกูเดี๋ยวกูทำให้
ปอนที่ชื่อนี่คืออะไรวะปอน
ไม้
มันชื่อว่า
โอ
เนี่ยเอามาดูดิ
้ ได้ฟินด้วย
อยู่กับมึงเนี่ย
เผาควายไง เอาไว้เผาไว้เรียกพวกไงนี่ทำให้ดู
เฮ้ยขวางว่ะ
โอ้
สามช้าง
มุมเดิมจะได้จำทางบ้านถูก้
โอ มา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 ลงกูมาลงกู
ได้ปะล่ะ
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีที่ขุดขุดไง
โอ้ยมาดิมาดิอาบิเกล
ตอน
มาดิ มาดิให้เดี๋ยวให้กูเดี๋ยวกูให้อาบิเกลจัดการเนี่ย
อยากได้ไม้ว่ะไม้แผ่น
เนื้ออะไรอ่ะ เอาเนื้อ monster เอาเนื้อ monster ไปย่าง
สอง
เอ้ย ไม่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  เฮ้ยกูกูว่ากูหลงทางแล้ว
ตามตามบ้าน
เฮ้ย
อ้อประตูเปิดนี่นี่หว่า
เจอฟินว่ะ เฮ้ย
บ้านนะ
อย่าตามกูมา
น็อตมีทองไหม golden nugget มีไหม
เอาเท่าไหร่
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เอ้ยไม่มีเฮียกูใช้ไปแล้ว
นนท์หาให้หน่อยดิ
ไม่เห็นเลยครับ
เก็บฟินนี่ นี่ ถ้ากูไปเก็บไข่ไอ้ตัวนั้นมันเป็นยังไงวะ ไอ้ลูกตา
นนท์
ว่า
ว่า
หินแหละ
Happy Bird
ฮะ
ทอน ทอนมา
มันก็จะตามพี่ตลอดอ่ะ
หินนี่วะ
เออมามามา
ผมเก็บผมเก็บมาแล้วเนี่ยผมก็ตาย
กูคราฟอยู่มันหายไปไหนไม่รู้อะ อะไรมันตกไปไง
อุ้ย
สงสัยมันเอาไว้นะคราฟไม่ได้มั้ง เออจริงด้วยปะ
อะไร
เฮ้ยกูวางแล้วนะมีอันเก็บ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว